โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับเกมมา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 ไมครับกันนะครับผม
ไม่เป็นไร
เอาเรื่อง
วันนี้มากับคุณ runtoss TaBongPhet แจ๊บเซนแล้วก็การีนนะครับผม จะเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ เราไปลุยกันเลยเออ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 
ไปผจญภัยไหม
แล้วใครปลูกต้นไม้
ไปดิเฮ้ยแจ๊บ
มึงนำเลยไปไหน
แจ๊บชวนว่าไปผจญภัยไหมนี่
ไปพี่
นี่ทำไมมึงถือสองอันได้ทำยังไงถือสองอันได้
มึงเอามึงกด E แล้วมึงก็เอาไปใส่ไว้ช่องโล่อะ
เอาไปใส่ช่อง ช่องสื่อมือ
มันใส่ชุดตัวละครอะแต่มันตีได้ข้างเดียวอยู่ดีแหละ
อ๋อ
กูเอามาทำเบียวเบียวเฉย
ทำไมไม่รู้พี่
อ๋อโอเค
ทำไม่น่าทำอะไรดี <chuckles>
ทำเบียวเบียวเฉย
จริง
ห้าเกาะ
ก็พี่กรณ์เอาไหม
เอาเอาเอามา
พี่จะว่าเข็มทิศไหมพี่
เอาก็ได้
ไม่มีอ่ะได้แค่อันเดียวพี่ได้แค่สองอัน
เอา แล้วมึงถามทำไปแจ๊บเดินเลย
<chuckles>
เอาพวกพวกคนเดียวก็ได้
เออ กินพวกอะไรก็ได้
เอ้ย ไม่ไม่มีมีสองอันไงไม่เรือพี่จุดช้าจังหรือว่าเซิร์ฟแหลก
ไม่พี่ พี่จะกินไอ้นู้กินเบอร์เกอร์
เอ้ยหมู่บ้าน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 
ไม่ไม่สิ
เดี๋ยวไปดูดิ
แวะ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 โอ้แต่มืดพอดีว่ะ
โอ้โห
โอ้มีบนเขาด้วย
มันไม่กลางคืน
สวัสดีครับผม
มีธนูอ่ะพี่พี่เช็คได้นะ
โอ้ my god โอ้ my god
แต่ว่าทางซ้ายมือพี่กรณ์อย่าไปจอนะ
โน โนยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยมึงดูดิ
อย่าไปจอนะ
เฮ้ยสวยนะหมู่บ้านนี้
มึงเห็นข้างหลังไหมนะ
เก็บเก็บเรือด้วยนะพี่กรณ์
เอ็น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 โคตรเยอะ
เก็บเรือด้วยเก็บเรือด้วย
ลงมาลงมาลงมาขอ control control
เก็บเรือด้วยเก็บเรือด้วย
ตรงไงวะ
control ซ้าย
คอนโทรลซ้าย
คอนโทรอะ โอ้ยโอ้ยมีมีคนนอนอยู่พี่อย่าดัง
ปุ่มย่อปุ่มย่อ
ไม่ออกอ่ะ
กดย่อพี่กดชิปอะ
เออ ของเดิมมันเป็นชิปนี่หว่า
อ๋อ
<laughs> ได้ดีได้ดี
พี่มีคนนอนอยู่พี่อย่าดังอย่าเพิ่งดังมีคนนอนอยู่มีเด็กนอนอยู่อะ
ไม่คุย
เฮ้ยพี่อยากได้ฟักทอง
อ๋อเออนี่ก็มีเด็ก
<chuckles> มีพี่ไอเจอรองเท้าเจอรองเท้าเหล็กใครเอาบ้างใครไม่มีรองเท้า
ฆ่าได้ไหม
แจ๊บไป
นี่พี่
ฆ่าเด็กมั่ง
พี่จะฆ่าทำไมล่ะพี่ให้มันนอนไปเถอะ
เฮ้ย
<chuckles>
มึงก็โหดเกิน
เดี๋ยวไปบนเขาอะไม่รู้จะมีอะไรเฮ้ยมีเข็มทิศนะมีเข็มทิศ
ในชีวิต ชีวิตนี้ทำไม่ได้
มีเข็มทิศนะเอาเข็มทิศไหมพี่
เออเอาไหมพี่ก็ได้
มีเข็มทิศ
พี่
ตอนไม่มีใช่ไหม
เออพี่ยังไม่มีดิ
หาเข็มทิศแล้วก็เจอเข็มทิศนะ
กูกูขโมยกูขโมยพายมากินอ่ะ
เอาไปสองอันเลยพี่
แบบว่าตื่นเช้ามาพายหายอ่ะ
เอ้า
เอ้าเดี๋ยวทำไมเลือดกูเหลือหนึ่งกูโดนอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ยิงเช็คลองน้อง
เฮ้ยค้างคาวกัดหัวกูอ๋อมึงยิงกู
ไม่ใช่พี่ไปยิงเช็คนะพี่เลือดน้อยจัง
หายแล้วกูขึ้นมาพอดี
นี่มันติเลือดซอมบี้มา
ไปจับ
<chuckles> พี่เจ้าคนเดียว <chuckles>
อ่ะอ๋อเพิ่มแล้ว
ซอมบี้มาพี่เมื่อกี้น่ามีคนยืนอยู่อะ มาพี่
เขาคอยต้อนรับเราอยู่ไง เขารู้ว่าเราจะมา
คนต่อวะพี่พี่กรณ์ซ้าย ซ้ายซ้าย
เอาไอ้เพชร
ไอ้เจ็บไอ้เพชรตกลาวา
อื้อหือ
อืม
อื้อหือ
มึงคอยอะไรนักหนาวะ
เออพี่เพชรไม่พูดอ่ะพี่เพชรจะพิมพ์ทำไม หรือว่าพี่เพชรพิมพ์ภาษาไทย ฮะ
พิมพ์อะไร
พี่เพชร
ไม่มันตาย
พี่เพชรตายเหรอ
มันตาย
อ๋อ <chuckles>
มันไม่ไม่ได้พิมพ์มันตาย
อ๋อคนน้องว่ามันเป็น แปลไทยอ๋อ คนก็ว่าพื้นเป็นลาวา <chuckles> เฮ้ยพี่กรณ์อะไรเนี่ย เฮ้ยกูแรมนะมีกูแรมนะอย่าไปตี เฮ้ยมันมีให้ระยะอะไร เฮ้ยแลกของไม่ได้ด้วยพี่
โอ้เฮ้ย creeper อีกเอ้าบัดซบ
ตายต่อเนื่อง
<laughs>
มันไม่ให้แลกของอ่ะทำไมอ่ะ
มันหลับ
มันมืด
กูว่ากู
อยู่เปล่า
กูว่ากูควรไป
ไอ้โกเลมนี่มันไม่ตีเราเหรอ
วันนี้วัน bad day เพชรแน่เลย
เหี้ยอะไรวะ
ที่เรา ขึ้นมาไม่เห็นมีอะไรเลยวะพี่
กูตกหน้าผาลงไป creeper อยู่ข้างล่างพอดีเป๊ะ
ไม่มีอะไรเลยพี่
สำรวจดูกิน มีตั้งหลายหลัง
ดอกเอ้ยไม่เก็บเอามัน
มีแต่จิ้งจอกอ่ะ เฮ้ย
ไม่
มันเลี้ยงมันเลี้ยงจิ้งจอกไว้พี่กรณ์
จิ้งจอกเราไปได้ไหม
อืม ไม่น่าได้ มันนั่งแล้วอะ
ไอ้เวรไม่มีกล่องแล้วอะ
ทำไมบ้านเราไม่มีโกเลมอารักขามั้งวะ
ทำไปเปลืองเพชรดิ ไม่ใช่บอกเพชรอะ
อ๋อ
โอ้ทำไมขึ้นมาไม่มีอะไรเลย ลงไหมพี่ อย่าลืมกินอาหารนะพี่ เห็นที่พี่ตกกันแป๊ะแป๊ะ
อุ้ย ขนมปังเพียบเลยบ้านนี้
เออนี่เจอสองชิ้น
เอ๊ะ
ได้พลั่วมาหนึ่งอัน
เว้ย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 มรกตมรกต เช้าเลยเนี่ยอยากจะแลกของกับ เอ็น พี ซี บ้างอะ นั่งเรือลงไว้นะพี่
ประตูสองชั้นด้วยนะบ้าน
ทำไมไม้มันอยู่แบบนี้วะเนี่ย
มาไปนะ ลงละ นั่งเรือลงมาแล้วกัน
เจ้าแล้วมันจะไหลตามน้ำทำไมเพื่อนเรามีเรือ
เลย นี่ขี่ได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ขึ้นมาแล้ว
ได้หมดเลยพี่มัน
โอ้
มีคำว่าฟิ
อ้าว
และนี่ก็กูตายอีกรอบนะ
ซงฟิสิกส์อะ มันไม่โดน damage ไงพี่เรือ
โอ้ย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 ไอ้เหี้ย skeleton โอ้โหย
โอ้ยใช่ไหมใช่ไหมโอ้ย โอ้โห
โอ้ซอมบี้เอ้า
โอ้
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ มันโตตอนมันตื่นตอนไหนเนี่ย พี่กรณ์อยู่ไหนกันเนี่ยพี่ อ๋อ <chuckles>
อ่ะข้างเลยเว้ย
แล้วยังแลกของเนี่ย <chuckles> แลกของแบบ มันช้าแต่ว่า มีที่ทำแผนกล่องทำแผนที่เรามีอะไรไหมพี่ทศ
เหี้ยเกือบตายเมื่อกี้
หึ
กล่องทำแผนที่อ่ะ
ไม่รู้
นี่มีปะที่บ้าน
ไม่มีดีไหมอะ
เดี๋ยวยิงขุดไปแล้วกัน
นี่บ้านสองชั้นไหน
เอ็น พี ซี ไม่มีเลยพี่หมู่บ้านนี่มันตายหมดแล้วเหรอ
เผาอะไรงั้น
มีแต่เด็กอะมันแลกไม่ได้อะ เนี่ยเป็นเด็กสองตัวเนี่ยแลกไม่ได้เนี่ย เผาทำไมพี่ มันเป็นบ้านฝนตกพี่เผาเผาพี่ตลกไปเนี่ย เอาพี่ไปนำไป
อ๋อ
ฝนตกพี่จะเผาบ้านมันทำไมพี่ตลกไหม
อาจับขึ้นเรือ
โอเค
เอาแล้วตรงนี้หายไปแล้วเลยพี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรบ้านใต้น้ำหรอ
เออเด็กมันวิ่งมี
ไปดูดิไปดูดิ
นี่ ใช่ปะมันเป็นบ้านใต้น้ำปะ อุ้ยมีรูนะน่าต้องเจาะทางบนนะพี่
ได้ผีพวกนั้นไปไหนมาละ
ไม่รู้อะ
โดนไหม้ตายแล้วไหมมัน
ฝนตกพี่ อุ้ยมีกล่องมีกล่องโหมีแต่ อะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเก็บมาแล้วพี่พี่กรณ์ ออกทางไหนเนี่ย
มีอีกเปล่า ก็ขุดออกสิครับน้องบ้าว แต่มันลงไปได้อีกนะ
โอ้ดูอยู่
เออออกออกออก
มีกล่องมีกล่องอุ้ยเจอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ออกไม่ใช่เจอไอ้นั้นเจอที่แต่งแต่งชุดอะ
เจอคน
เดี๋ยวหายใจก่อน พี่ก็พี่รู้ทันเนาะ พี่กรณ์ออกมาดิต้องเก็บของแล้ว
ไปเร็วไปเร็วอื้ออ่ะอื้ออ่ะเฮ้ย
เจอที่แต่งแล้วก็เจอมันจะเป็นแผนที่นะมันเขียนว่า ยู ไอ อะไรอ่ะอุ้ยพี่กรณ์สมบัติสมบัติที่ถูกฝังพี่
มีด้วยเหรอ
นี่ดูดู ถ้าเราเอาไปใส่กับเข็มทิศอ่ะ นี่นี่ นี่ ไม่ต้องเล่นแล้วพี่จะ
เนี่ย
กระโดดขึ้นยังไม่มีปัญญาไม่ต้องเล่นดีกว่า
ไอ้เหี้ย
นี่
มันไหลกูมันเป็นรูพอดีเลย
โอ้ย นี่นี่เก็บดูเดี๋ยวเดี๋ยวน้องผสมเข็มทิศให้ได้เข็มทิศมาเก็บเก็บเก็บไว้ดู ดูก่อนว่ามัน
อ๋อของเต็มน่ะ
กดดูเลยของมีในตัว มันอยู่ในตัวพี่ก็มันจะของเต็ม
เฮ้ยแผนที่
ไอเอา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 เข็มทิศมาเอา
บอกว่าได้กูก็มีเนี่ย
อันนี้เหรอพี่เอาไปส่งเข็มทิศดูดิน้องไม่แน่ใจมันได้ไหม พี่เอาเข็มทิศใส่กับ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ได้ปะวะ เอามาดูดิเอามาดูดิ จำไม่ได้แล้ว เอ่อ เดี๋ยวทำให้คนละฉบับแล้วกันอันนี้ อืมเอาเข็มทิศใส่
มันแค่ทำเพิ่มหรือเปล่าวะนี่
อืมเอาคนละฉบับไป
มันคือโต๊ะวาดอะมันเอากระดาษมาตั้งแล้วก็ไอ้นี้หรือเปล่าใช่ไหม
เอ้า ทำไมของน้องไปไหนวะ
อ้าวทำไมมันคนละที่นี่กิน
เฮ้ย นี่แผนที่เปล่าอีกอันนึงเอาเอานู้นมาพี่
อืมเมื่อคนละที่กันอีกแล้วน่ะ
อ้าวไม่นี่โอ้โหไกลกันอยู่นะนี่เราต้องไปเดินเปิดแมปด้วยก่อนเนี่ยเนี่ยน้องเอาไปเชื่อมกับของอันนี้ไงน้องทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นไงจะเป็น ไอ ดี สี่อืมแล้วมันใส่เข็มทิศมันใส่ไงแล้ววะ
ก็ทำอะไรอยู่วะ
มันต้องใช้ที่ใส่เข็มทิศเหรอ
ฮัลโหลโทษทำอะไรวะ
เออไอเจอไอ้ก้อนไอ้นั่นก้อนที่ก้อน amethyst อะนั่งขุดอยู่กำลังจะทำทางรถไฟเชื่อมกับไอ้ตรงที่ฟาร์มที่ฟาร์มมอนอะ
มันก๊อปปี้ยังไงวะพี่ก่อน
ไม่รู้ว่าไปเก็บเก็บไว้ไปทำที่บ้าน
เนี่ยของพี่ของของพี่เอาเอาอันนู้นไปดูดิ
ไอ้เหี้ยกูก็ลงแต่ไอ้ตรงนี้ตลอดเลยนะ
ก่อนนู้นนะ นี่พี่ไม่ไม่เดี๋ยวเอาอันเนี้ยอันเนี้ยสมบัติอยู่นี่
อืม
แต่ว่าอันนี้มันบอกแค่ตรงนี้นะเฮ้ยมีเราอยู่ใน map เหรอไม่กันมีเราอยู่ใน map อะนะพี่ขึ้นมาเทีย
อันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่อันนั้นของน้องนี่ต้องทำมาเอาอันเก่ามาดิอันเก่ามาดิอ๋ออันนี้น้องแค่ craft แค่ตรงนี้โอเคก็ไม่เกี่ยวอันนี้ทิ้งไปเลยดูพี่ดูอีกอันหนึ่งอะแล้วหา map เอา
แล้วกูจะหายังไงวะอันนี้
เราอยู่ไหน ดูดิก็แต่มันต้องเปิด map ไงพี่
อืม
ไปถูกไหม <laughs> ไม่น่าถูกตรงแล้วพี่แจ๊ค
เราด้วย
<laughs>
อยู่อยู่
แล้วพี่กระโดดน้ำมาสิพี่
มึงว่าน้ำเป็นนะเว้ย
เอาเลย
เอาไปก่อนไปไปก่อนตะเปิด map แผนที่ได้
แล้วกูจะเปิดยังไงวะ
ก็ขับไปให้มันที่ขับดูดิ
อ๋อถ้ามันขึ้นก็คือนั้นได้ใช่ไหม
จุดขยับไหม จุดจุดมันขยับมันเพิ่มไหม map มันเพิ่มมาไหม
อยู่บนเรือ
map มันเพิ่มมาไหม
เอ๊ะ
ตอนถือแผนที่อะ
มันสร้างแผนที่ได้นะ
เอ๊ะ
สร้างอะไรอะพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวตรงไปสักแป๊บ
มันเพิ่มไหม
อ๋อมันคือไอ้กากบาทนี่คือเราหรือเปล่า
ไม่ใช่อยู่กากบาทนี่คือสมบัติเราก็คือจุดสีขาวข้างซ้ายอะ
อ๋อนี่ไงเราขึ้นในแมปแล้วกินเอ่อเดี๋ยวนะนี่เราตรงไป
อ่ะ ให้พี่แจ๊บถือก็ได้นะพี่ให้พี่แจ๊บถือก็ได้นะพี่ขับไปเฉยมันถือมันถือดูไม่ได้เนี่ย
เออว่ะ จะมึงพายดิเอา <laughs> โอเคไปไป
เอามา
ตรงไปเลย
แล้วสตีฟสองคนนี้ไม่น่าจะขับ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปยาว
เอา เดี๋ยวพี่กรณ์ดูให้พี่กรณ์
เชื่อมั่น
เราหาสมบัตินะครับ
ตีตีวงตีวงตีวงเลย
ตรงนี้
ตรงไหน
ตีวง
ไม่ไม่ตรงตรงไปก่อนตรงไปก่อน
อ่าตีวงอืม
อ๋อ
ที่บอกกับซ้ายกับขวาก็บอกไปตีวงอะไรวะพี่
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตรงไป
เฮ้ย
เดี๋ยวข้างหน้ามันมันน่าจะมีรูอ่ะแล้วเราเลี้ยวขวาไปได้นะ
ดีนะที่เรานั่งเรือ โอเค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 
มีไหมข้างหน้าอ่ามีนี่มาเออเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวานี่เลยเออไปไป
มีรู รูมีไหม
ว้าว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 เฮ้ย
ไป ตรงไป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 ไกลละไกลละไกลละนิดเดียวนิดเดียวตรงยาวๆเลยตรงยาวๆตรงตรงตรงอย่างเดียวเลยตรงเอ้ยตรงยาว
ขุมทรัพย์เหรอ ใช่เหรอ จะถึงแล้วเหรอ
จะถึงแล้ว
ไม่อะ
ตรงพี่บ่าวตรงอย่างเดียวพี่บ่าว
ไหนสมบัติแต่พี่ต้องมองในน้ำไม่เห็นสักอย่าง
ตรงอยู่ตรงอยู่
ตันแล้วไหม
นี่ขี่จนสุดเลยมันใกล้ถึงแล้วนี่จอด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 
ใช่เหรอ
เนี่ยอยู่ใต้ตีนเราเลยเนี่ย
เอากันดูดิ
ใต้น้ำเหรอ
แผนที่ดูดิ ตรงไหนมันจะขุดได้อะพี่
เอาไปดู
หลอกวะเนี่ย
จะหลอกทำไมวะ
ไม่รู้วะ
แม่งเลย
เออว่ะ แล้วมันคือตรงนี้เหรอแล้วจะทำยังไงนี่พี่ <chuckles>
กู
กู
วิศวกร
มึงถามกู
กูกู
มันน่าจะอยู่
เจอ
อ่า
อยู่บนเมฆหรือเปล่า
อยู่บนเมฆเลยอ่ะ
อืมนั่นน่ะ
ใช่เหรอพี่กรณ์
กูเคย
ฮะ
โอ้
บางทีมันมันก็เป็นเป็นพิใต้ดินเนี่ย
เรา เราต้องทำเป็นช่องอะพี่ เฮ้ยแต่ว่ามันใช้อันนี้นะเดี๋ยว
อะไรคือทำเป็นช่อง
ก็ เดี๋ยวตักน้ำออกทำให้มันเป็นให้เราหายใจใต้น้ำได้ก่อนอ่ะ
อ๋อ แล้วเราลงมาดูนะ
อืม เดี๋ยวตักน้ำออกก่อนตักน้ำออกได้ป่าวะ
มึงดิ่งกี่บล็อกวะเก้าบล็อกเหรอ
โอ้ยจะตาย
ตรงนั้นมันมีช่องลมปีกอะ
นี่เหรอพี่ไหนอะพี่
ตรงไหนวะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยจริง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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม
อ๋อพี่แจ๊คตาดีว่ะ
เออว่านี่นี่แหละหมันเพื่อน
แต่แต่เราจะลงไปถึงเหรอมันออกซิเจนไม่น่าพอไหม
ใช่เหรอพี่ ไม่ไม่ใช่ ตัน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 อย่าอย่ากดวางบล็อกนะกดวางบล็อกมันทับใส่หัวพี่แน่
<gasps>
ตันเหรอ
ต้องใช้อะไรหายใจวะ
เราต้องหาทางลงไป
ทำไมอยู่บน
ไม่รู้ว่าเนี่ย ต้องทำที่หายใจข้างล่างก่อนพี่
ตรงนี้ มืดชิบหายมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลย
เดี๋ยวลองจ้ำลงไปดู
เฮ้ยทำไมมันมืด
เฮ้ยพวกมึงมาดำข้างนี้นี่ใกล้กว่า
พี่ต้องขอไม้ได้ปะ
อะ
ลงแล้วขอไม้หน่อย
มามาไม้ไม้เฉยๆนะ
อืม
เนี่ยมันมันเชื่อมเหมือนตรงฝั่งเนี้ย พี่เอาไว้นี่นะเดี๋ยว
ขอไม้ขอไม้หน่อยขอไม้ ไม่ไม้เยอะๆไม้เอาไม้ไม้ไม้นั้นดิ
ไอ้เชี่ยบน นี้
ไม้ที่แปรรูป
อ๋อ
หืม
ที่พี่มีโอเคพี่เอาหมดเลยก็ได้ ของพี่เต็มเนี่ย
เดี๋ยวพี่มา
ใช่หรอคือตรงนี้จริงหรอ
ใช่มันเชื่อมเหมือนรูรูฝั่งนี้
โอ้โหเขานั้นไปกดผิดนึกว่าพี่มีนิดเดียว อื
ไอ้เหี้ยรูตัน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 
ม วันนี้เราสมบัตินะยากจัดเลยวะ
<gasps>
ไม่แน่ใจว่ายังทำได้ไหมนะของดีอ่ะ
ของดีก็เก็บไว้เถอะ
เฮ้ยได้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 พี่ได้ได้มาหายใจหายใจ
อะไรวะ
นี่พี่ก้อนพี่ก้อนพี่แจ๊คเข้ามาพี่หายใจกิน หายใจหายใจ
อ้าวมึงอยู่ไหนกันอะ
เดี๋ยวไปทำเพิ่มก่อนน้องไปทำเพิ่มก่อน
เดี๋ยว
<laughs>
ก่อน ใช่ไหมใช่ไหมไม่ไม่ขึ้นโอ๊ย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 
พี่เดี๋ยวพี่ยังทำเพิ่มก่อน
กดชิปกดชิปแจ๊บกดชิปเออ
ทำเพิ่มมาหนึ่งพี่
คืออะไรวะ
อืม อันนี้เอาที่หายใจเอาไว้ออกซิเจนออกซิเจน
ฮะ
เอาพี่ออกซิเจนเผื่อไว้
ใช้ยังไงนี่
ถามพี่แจ๊บดู
อ้าว
ใช้ได้กันละเอาออกซิเจนเอาแบ่งกัน
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ยังไง
สำรวจ
มันใช้ยังไงนี่
ใช้ได้
มันใช้ยังไงกูรู้มันใช้ได้แต่มันใช้ยังไง
พี่ลงไปแล้วพี่วางนั่นแหละวิธีใช้
ใช่เหรอวะ
วางแค่อันเดียวใช่ไหม
เอาพกไปไว้ก่อนพี่เผื่อเผื่อพี่
เฮ้ยนี่ อ๋อ
ต้องทำที่ขุดก่อน
อ๋อเหมือนที่แบบนี้สินะ
เห็นออกซิเจนยัง
เอาวางสี่อันเหรอ
วางอันไหนวางอันเดียวก็ได้พี่เราหายใจเองอะหายใจคนเดียวไปก่อน
อืม
เฮ้ยพี่กรณ์นี่ถ้าถ้าพี่จะวางบล็อกมันตกอะนะ <laughs> หายใจหายใจด้วยขอเวียนด้วย
มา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 
ได้ไปด้วย
เหี้ยมือจังวะ
ใช่หรอมันรูนี้หรอใช่หรอ
ถ้าพี่เอา jack o'lantern มันจะสว่างปะ
มันจะสว่างพี่
เออ ชี้กูมี jack o'lantern ด้วยสัส
ต้องหายใจไปหนึ่งพี่
เดี๋ยวพี่ไปสำรวจทางอื่น
เฮ้ยทางน้องมีโอกาสแล้วตอนนี้ แต่ลืมหายใจก็พอพี่ไม่ไม่น่าตาย
ตัวอันเดียวก็สักเอาเอาทางตันดีกว่า
เชี่ยนี่มันสูตรลับ
อันเดียว โอ้ยรับไปดิพี่ แต่ว่าไม่เจอเลยว่ะหลุมอะ แผนที่ที่น้องใช่ไหม
เออไม่มีอะไรเลยวะ
เดี๋ยวดูแผนที่แป๊บพี่
เฮ้ย
ไม่หรอ
เฮ้ยพี่เจอรูอะไรบางอย่างฝั่งนี้ พี่ลองแป๊บ
แต่มันบอกให้ตรงไปอ่ะ ตรงไปอีกนิดเดี๋ยวต้องว่ายดูอ่ะ
หรือว่ามันต้องอยู่ลึกลงไปอีก
หรือว่ามันยังไม่ตรงเดี๋ยวไปก่อน
ถามพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าเราลงผิดเพราะว่าไม่อาจจะไม่ใช่รูนี้นะถ้าถ้าดูจากในแผนที่อ่ะ รูนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้น้องเหยียบอยู่เนี่ยใช่เลยพี่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แบบในแมปอะใช่นะ
จริงอยู่นะวะ
มีอะไรอยู่ปะ
อะไรละ
พี่ทำประตูวางเองเลยพี่บางทีอย่ามาอัดกันที่มันเบียดยืนกันได้กี่คนเองนะ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ได้อยู่ได้ โอ้ยน้องวายอันนี้ก็ได้เอา เฮ้ยนี่ไงเราทำอันนี้ได้แล้วพี่ นี่ติดละ
เออนี่เราก็เดินได้เลย
เอาคุณเลยก่อน ก็ลองไปก่อนลองไปดูดิ
หืม
ใช่ไหมเนี่ย
ส่งไปดิ
นี่โยนไปแล้วใครถือพี่แจ๊บไม่รู้ ตัวใครไม่รู้
เจ็บยนต์แมปไปหน่อย
โอเค
หนูต้องทำให้มันซูมกว่านั้นนะ ใช่ไหมพี่
นี่เราอยู่ในจุดเลย
มันต้องลงดิ่งเหรอ น่าใช่ปะยากจัง ใช่ไหมเนี่ยพี่กรณ์
หรือมันมันอยู่ชายหาดของเกาะหรือเปล่า
<laughs>
แบบเราคิดง่ายๆไง
เฮ้ย ไปคิดมากไปเหรอ
เราต้องไปขุดตามทรายเหรอ
เออ ไม่แน่นะ
ใช่เหรอ ไม่แต่คือ คือมันดูตามรูปมันอยู่ตากลางแม่น้ำเลยนะพี่
นั่นเลย
ใช่ปะ
ใช่ในโลกมันคือกลางแม่น้ำเลย
กัน ลองสำรวจมันก่อนดิ โอ้มี creeper ด้วย
โอ้มืดแล้วเหรอ
มีแกะ
อะไรนะจะบอกคุณว่าทำไม
แผนที่อยู่ที่พี่กรณ์เหรอ
อืมอืมอืม
ก็เอามาดูหน่อยดิ เดี๋ยวน้องเราที่ทำแผนที่อ้าวเขาไม่เอาเครื่องทำแผนที่มา มีแล้ว
อ้าว
มันครับยังไงวะ โอ้ สวย พี่จะต่อแผนที่ไง ต้องมีเครื่องก๊อปปี้กับเครื่องเขียนอ่ะจำไม่ได้มันมีเครื่องเขียนด้วย มีไหมพี่
พี่กำลังเล็งไอ้ตรงเป๊ะๆอยู่
ไม่แต่แบบเหมือนกับว่า map มันยังไม่ได้ซูมเอาท์ขนาดนั้นไงต้องซูมเอาท์มาทีเดียวอ่ะ อ่าซูมเอาท์ได้อีกก่อนไม่รู้ แต่ว่าไม่ได้เอาเครื่องไม่ได้เอาทั่งมา ยากจัง คือแบบมันเอ้ยพี่กรณ์
หืม
เดี๋ยวนะพี่กรณ์เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นอะไรใต้น้ำ โอ้ยพี่กรณ์พี่กรณ์เจอเจอเจอนี่นี่
อะไรวะ
นี่ตรงเนี้ย นี่ตรงนี่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ใช่วะเดี๋ยวผมดูใหม่ นี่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 มันเป็นแบบหินไฟอ่ะมันเป็นที่ดูดอ่ะ
เข้าได้ปะล่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำประตูรอแต่นี่มันเป็นดูดนะพี่ระวังโดนดูดนะมันโดนดูดนะอย่าไปเหยียบมัน
อย่าแล้วไฟจะ
ดูดไม่ติด
ดูดน้ำแตก ว่าไฟ
บอกว่าอย่าโดนดูดก็ยังโดนจนได้ว่ะพี่ไม่มีอ่ะพี่กรณ์เฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
แต่ว่า
ปะ
ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่า
เออแต่ตรงนี้มันแปลกๆอยู่นะ
โอ้เฮ้ยนี่มีกล่องมีกล่อง
มันแล้วแหละ
หรือว่ามันทับอยู่อ่ะโอ้ต้องขุดว่ะเดี๋ยวไปประตูอยู่ไหนนะ
เออนี่มันทำเหมือนอะไรซากปรัก
เนี่ยพี่นี่เนี่ยพี่กรณ์พี่กรณ์เปิดกล่องดิ ยังขุดนะ ยังขุดอยู่
โอ้โอ้โอ้ลืมดูเลือดลืมดูเลือด
เอาไปพี่ ประตูนี่ประตูพี่กรณ์ประตูประตู
จับจับขอแอนขอเนียนด้วยจับ
เปิดกล่องให้เปิดกล่องนี่เปิดกล่องเร็ว ผมดูอย่างนั้น อย่าบอกว่าเราเสียเวลานานเราได้เลย
ไอ้ชั้นหนังสือนี่วางวางไว้ชั้นสามได้ปะ
โอ้ ได้หมวกทองเฉยๆอ่ะ
ได้มั้งได้
ไอ้เหี้ยไปครับ
วางไปก่อน
เออกูได้ได้มาอีกเจ็ดอันจะตั้งไว้เลย
ฮะ หมดทองนะ
ได้แค่หมวกทองอ่ะ
เราหาขุมทรัพย์
จับเอาหมวกไหม
ในการเล่น
ออกมาก็ได้
แต่มันมันมันไม่ตรงพิกัดนะคิน
ใช่หรอ
มันไม่
อืม
ไม่ตรง
ตรงเป๊ะ
แต่มันอาจจะแช่นี้แหละมั้ง แล้วเรือเราอยู่ไหนแล้วนี่
ไม่น่าใช่แหละนั่นน่ะเรือ <laughs> ในน้ำไม่มีแต่ประตูแล้วเนี่ย
ไป
ทำทางประตูไปบ้านดีกว่า